หลังจากที่เราเสริมหน้าอกแล้วนะครับ แล้วก็แผลหายดีแล้วนะครับ เราสามารถบีบหน้าอกได้ตามปกติ หรือมี sexual intercourse ได้ตามปกติเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมหมอกัน Someko นะครับนายแพทย์พลวัฒน์ตระกูลเงินไทย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน episode ต่อมานะครับ วันนี้หมอก็จะมาตอบคำถามเป็นคำถามยอดนิยมนะครับ คนไข้ถามมากันเยอะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเสริมหน้าอกนะครับ สำหรับการเสริมหน้าอกนะครับ สามารถให้นมบุตรได้ตามปกติ เพราะว่าการที่เราไปเสริมเนี่ยเราไม่ได้วางซิลิโคน สร้างการบาดเจ็บบริเวณท่อน้ำนม แล้วก็เต้านม สามารถให้ได้ตามปกติครับ ซิลิโคนที่ใช้ในปัจจุบันนะครับค่อนข้างมีความยืดหยุ่น การใช้ mammogram ในการตรวจหามะเร็งเต้านมเนี่ยถือว่าทำได้ตามปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราควรจะรอให้แผลเนี่ยมีการหายโดยสนิทก่อน โดยปกติเราก็จะรอสักประมาณหลัง 6 เดือนนะครับ หลังจากการผ่าตัดเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติตั้งแต่วันแรกหลังการผ่าตัดได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าหลังการผ่าตัดเนี่ยมันจะมีแผลที่บริเวณเต้านมนะครับ รวมถึง pocket ที่เราใส่ซิลิโคนเข้าไป โดยทั่วไปเนี่ยเราจะรอให้แผลเนี่ยหายสักประมาณ 2-3 สัปดาห์นะครับที่จะเริ่มออกกำลังกายเบาๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประมาณ 8-12 สัปดาห์ เราถึงสามารถกลับไปออกกำลังกายหนักๆได้ตามปกตินะครับ สำหรับ support bra นะครับหมอแนะนำให้ใส่ประมาณ 4-8 สัปดาห์นะครับหลังการผ่าตัดก็จะช่วยให้ลดอาการบวมนะครับแล้วก็ช่วย support ให้โครงของเต้านมเนี่ยมีรูปร่างสวยงามได้เร็วขึ้นนะครับหลังจาก 2 เดือนไปแล้วเนี่ยก็จะใส่บราที่คนไข้ใส่ได้ตามปกตินะครับ สำหรับการนวดหน้าอกนะครับขึ้นอยู่กับตำแหน่งของชั้นที่เราวางซิลิโคนว่าอยู่ใต้กล้ามเนื้อหรืออยู่บนกล้ามเนื้อนะครับรวมถึงชนิดของซิลิโคนด้วยว่าเป็นผิวขรุขระหรือผิวเรียบนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเวลาที่เราวางอยู่บนชั้นกล้ามเนื้อแล้วเราใช้ซิลิโคนผิวเรียบเนี่ยเราก็แนะนำให้นวดเพื่อที่จะช่วยในการทำให้แคปซูลเนี่ยหดรั้งช้าลงนะครับส่วนปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราใช้ผิวขรุขระนะครับแล้วก็วางอยู่บริเวณใต้กล้ามเนื้อการนวดอาจจะไม่ค่อยจำเป็นนะครับในปัจจุบันขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ใช้ครับส่วนมากนะครับหลังจากที่ผ่าตัดไปแล้วเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่แผลหายแล้วคนไข้เริ่มหายเจ็บแล้วนะครับเราก็แนะนำให้นวดได้เลยนะครับการนวดก็ทำทุกวันนะครับทำเป็นเรื่องปกติแต่ไม่ต้องรุนแรงนะครับ สำหรับคนไข้ที่มีก้อนซิสที่เต้านมหรือว่ามีก้อนเนื้อที่เต้านมนะครับหมอแนะนำให้มาตรวจประเมินกับคุณหมอศัลยแพทย์ตกแต่งหรือว่าคุณหมอศัลยแพทย์เต้านมก่อนนะครับถ้าเกิดตรวจไปแล้วเนี่ยก้อนนั้นไม่ใช่มะเร็งนะครับหรือเป็นก้อนเนื้อที่ดีปกตินะครับเราก็สามารถเสริมได้ตามปกติครับ สำหรับคนไข้ที่มีปัญหาหน้าอกห่างนะครับหมอก็จะต้องประเมินลักษณะของทรวงอกนะครับแล้วก็ลักษณะของเต้านมเดิมว่าการที่หมอใส่ซิลิโคนเข้าไปแล้วก็การเลือกขนาดของซิลิโคนความกว้างของซิลิโคนเนี่ยสามารถทำให้ลักษณะของเนินอกหรือหัวนมเนี่ยชิดกันได้มากขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วก็โดยทั่วไปหลังจากการเสริมเต้านมแล้วถ้าเลือกซิลิโคนที่เหมาะสมนะครับก็จะสามารถทำให้ลักษณะของนมเนี่ยกลับมาชิดกันได้มากขึ้นครับ สำหรับภาวะนมแข็งนะครับหรือภาวะพังผืดหดรั้งนะครับสามารถเกิดขึ้นได้หลังจากเสริมซิลิโคนเข้าไปนะเป็นปฏิกิริยาที่ร่างกายเนี่ยกระทำต่อตัวซิลิโคนก็คือร่างกายเราจะสร้างพังผืดขึ้นมานะครับทำให้ซิลิโคนเนี่ยมีภาวะผิดรูปอาจจะมีอาการเจ็บปวดนะครับหลังจากที่เกิดพังผืดหดรั้งได้นะครับสำหรับการป้องกันภาวะนมแข็งหรือพังผืดหดรั้งนะครับเราก็สามารถเลือก plane ที่เราจะวางซิลิโคนได้นะครับโดยทั่วไปเนี่ยการวาง dual plane นะครับหรือการวางใต้ชั้นกล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยป้องกันการเกิดภาวะพังผืดหดรั้งได้ค่อนข้างดีนะครับรวมถึงการเลือกผิวของซิลิโคนด้วยนะครับภาวะนมแข็งเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเกรด 1 2 3 4 นะครับหมอก็จะต้องดูว่าคนไข้เนี่ยอยู่เกรดไหนแล้วนะครับโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะเอาซิลิโคนออกแล้วก็เลาะพังผืดออกบางส่วนหรือเลาะพังผืดออกทั้งหมดนะครับอาจจะเปลี่ยนชั้นที่เราจะวางซิลิโคนไปรวมถึงการเปลี่ยนซิลิโคนด้วยครับ ภาวะนมแฝดก็คือการที่เราใส่ซิลิโคนไปแล้วซิลิโคน2ก้อนที่มันอยู่คนละข้างกันเนี่ยมันถูกดันมาแล้วก็ดูชิดกันมากขึ้นอาจจะถูกดันเป็น pocket เดียวส่วนมากเนี่ยเกิดจากการที่เราตั้งใจที่จะทำให้นมเนี่ยดูชิดกันมากขึ้นนะครับทำให้นมเนี่ยดูอิ่มเอิบนะครับเพราะว่านมแฝดเนี่ยแก้ไขได้โดยการที่เราสามารถเอาซิลิโคนเดิมออกนะครับแล้วก็เปลี่ยน plane ในการวางนะครับอาจจะวางใต้ชั้นกล้ามเนื้อหรือถอดซิลิโคนพักนะครับแล้วก็เลาะ pocket ใหม่ก็จะทำให้นมเนี่ยดูห่างกันมากขึ้นไม่มาชิดกันครับสำหรับการป้องกันการเกิดภาวะนมแฝดนะครับในเคสเสริมใหม่เนี่ยเราก็จะเลือกขนาดของซิลิโคนเนี่ยให้มีขนาดพอเหมาะนะครับรวมถึงเทคนิคที่คุณหมอเลือกใช้ในการผ่าตัดด้วยนะครับก็สามารถป้องกันการเกิดนมแฝดได้ สำหรับภาวะที่คนไข้มีหัวนมตำแหน่งเนี่ยไม่เท่ากันนะครับการเสริมเต้านมเนี่ยก็สามารถช่วยทำให้ลักษณะของหัวนมเนี่ยมีตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันมากขึ้นรวมถึงวิธีการผ่าตัดย้ายหัวนมบางส่วนนะครับก็สามารถเลื่อนตำแหน่งหัวนมให้ใกล้เคียงมากขึ้นได้นะครับ คำถามนี้ถามกันมาค่อนข้างเยอะนะครับหลังจากที่เราเสริมหน้าอกแล้วนะครับแล้วก็แผลหายดีแล้วนะครับเราสามารถบีบหน้าอกได้ตามปกติหรือมี sexual intercourse ได้ตามปกติเลยนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยผิวของซิลิโคนเนี่ยออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงนะครับรวมถึงตัวเจลข้างในด้วยจะค่อนข้างคืนรูปได้ตามปกตินะครับไม่ว่าจะบีบแรงแค่ไหนเนี่ยก็จะกลับไปสู่ทรงปกติได้ครับก็ไม่ต้องกังวลเรื่องซิลิโคนแตกนะครับถ้าเราบีบแรงๆเนี่ยเราเจ็บก่อนที่จะซิลิโคนแตกแน่นอนครับ ในการเสริมหน้าอกของผู้หญิงกับสาวประเภท2นะครับก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเนื่องจาก1ขนาดของหัวนมนะครับก็จะไม่เหมือนกัน2ก็คือเนื้อนมที่มีอยู่นะครับในผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีเนื้อนมที่มาคลุมชั้นของซิลิโคนได้มากกว่านะครับถ้าเกิดคนไข้ในกลุ่มสาวประเภท2ที่ on ฮอร์โมนมานานๆแล้วกับไม่ได้กินฮอร์โมนมานะครับก็จะมีความแตกต่างกันพอสมควรครับ สำหรับคนที่เนื้อน้อยมากๆนะครับและต้องการเสริมหน้าอกนะครับหมอก็จะแนะนำให้เลือกขนาดซิลิโคนเนี่ยที่มีขนาดพอเหมาะนะครับไม่ใหญ่เกินไปรวมถึงการวางเนี่ยก็ต้องวางใต้ชั้นกล้ามเนื้อหรือเป็น dual plane นะครับหลังจากเสริมแล้วถ้ายังมีขอบอยู่นะครับเราต้องการตกแต่งเราสามารถ touch up ด้วยการเติมไขมันบริเวณขอบหรือด้านบนได้นะครับเพื่อให้เต้านมมีลักษณะอวบอิ่มและก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ คนไข้ที่เสริมเต้านมโดยใช้ซิลิโคนนะครับซิลิโคนบางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่านะครับที่เป็นผิวขรุขระจะทำให้มีอุบัติการณ์ของการเกิด ALCL เนี่ยเพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ1ต่อ 80,000 ถึง1ต่อแสนนะครับของประชากรที่เสริมเต้านมส่วนการเลือกใช้ซิลิโคนผิวเรียบหรือซิลิโคนในปัจจุบันเนี่ยโอกาสที่จะเกิด ALCL เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ สำหรับช่วงอายุที่หมอแนะนำนะครับก็คือในประเทศไทยเนี่ยหมอแนะนำที่ 20 ปีบริบูรณ์นะครับเนื่องจากเราสามารถเซ็นใบยินยอมผ่าตัดได้นะครับสำหรับท่านใดที่มีคำถามที่เกี่ยวกับการเสริมหน้าอกนะครับรวมถึงปัญหาในการทำศัลยกรรมอย่างอื่นด้วยนะครับก็สามารถถามกันเข้ามาได้พบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ